สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bio Channel นะคะ วันนี้เรามาทำไวน์หมากเม่ากันค่ะ นี่คือหมากเม่านะคะ เขาจะอยู่กันเป็นช่อ แบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปทำไวน์หมากเม่านะคะ เรามาดูสรรพคุณของเขาก่อนค่ะ ว่าทำไมเราต้องทำไวน์หมากเม่าค่ะ สรรพคุณของหมากเม่านะคะ หมากเม่าหรือบางพื้นที่ก็เรียกมะเม่าค่ะ เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย โดยผลหมากเม่าสุกจะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด เช่น มีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการมากถึง 18 ชนิด จากทั้งหมด 20 ชนิดค่ะ นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมเหล็กสังกะสี แล้วก็วิตามินต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยรักษาอาการต่างๆ ได้ดีด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำไวน์หมากเม่ากันค่ะ เป็นไวน์แดงนะคะ นี่ค่ะ เราได้หมากเม่ามาเราก็มาเอาออกจากช่อค่ะ ให้อยู่เป็นเมล็ดเดี่ยวๆ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ 1ผลจะมีแค่1เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปเข้าสู่ขั้นตอนทำไวน์หมากเม่า วันนี้เราทำไวน์โดยไม่ต้องซื้อยีสต์ ไม่ต้องซื้อหัวเชื้อยีสต์มาใส่ค่ะ เราจะใช้ยีสต์จากธรรมชาติทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็จะนำไปต้มค่ะ โดยวันนี้เราเพิ่มสีสันจากธรรมชาติอีกเช่นเคยค่ะ เพิ่มสีแดงเข้าไปแล้วเพิ่มสรรพคุณเข้าไปด้วยการบำรุงหัวใจได้ด้วย โดยการเติมแก่นฝางค่ะ อันนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำด้วย เราจะใส่หม้อต้มก่อนนะคะ ทำได้2วิธีค่ะ ไม่ต้องต้มก็ได้ หมักเลย แต่วันนี้เราจะต้มค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสีจากมะเม่าออกจากผลนะคะ โดยการบี้ๆค่ะ ทำให้เขามีสีแดงน่ารับประทานน่าดื่มค่ะ มะเม่าหรือหมากเม่านี้ก็สามารถทานแบบไม่ต้องหมักเลยก็ได้นะคะ ทานกับพริกเกลือหรือทำเป็นน้ำดื่มผลไม้ก็ได้ค่ะ ต้มใส่น้ำตาลนะคะ ใครชอบทานเปรี้ยวก็ทำแจ่วพริกเกลือเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ วันนี้เราใช้ยีสต์ธรรมชาติที่เราทำขึ้นเองนะคะ และทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ บีให้แตกนะคะให้น้ำออกมาเยอะๆ แต่ถ้าไม่บี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกมาในขั้นตอนของการหมัก เหมือนกันได้เหมือนกันค่ะ ก็สีออกมาสวยเหมือนกัน เนี่ยน้ำสวยๆออกมาแล้วค่ะ สีสวยๆ สีแดง แดงส้มๆนะคะ ยิ่งทิ้งไว้ให้สุกนะคะ ยิ่งสรรพคุณยิ่งสูงขึ้นค่ะ ให้สุกดำนะคะ ลูกสุกของเขาจะมีสีม่วงดำนะคะ น้ำก็จะออกแบบสวยมาก อันนี้ ห่ามๆสุกน้อยๆนะคะ ออกสีส้มแดงค่ะ สีสวยน่ารับประทานน่าดื่มค่ะ เราจะใช้ผลคล้ากันนะคะ ดิบนิดนึง ค่อนข้างสุกนิดนึง แล้วก็สุกเลยสีม่วงดำค่ะ แล้วสีออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ในปริมาณที่เราต้องการทำไวน์ค่ะ วันนี้เราหมักไวน์ 2.5 ลิตรค่ะ 2,500 กรัมค่ะ ใช่ไหมคะ 2,500 มิลลิลิตรค่ะ พูดผิดค่ะ ขออภัย นี่ค่ะ ก็บีบีบีจนได้สีที่ต้องการแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการต้มค่ะ แล้วเราเพิ่มสีสันลงไปด้วยนะคะ สีธรรมชาติจากแก่นฝางค่ะ เพิ่มสีแดงเข้าไปก็จะเป็นไวน์สีแดงเข้มค่ะ อันนี้คือแก่นฝางนะคะ แก่นฝางสรรพคุณก็บำรุงเลือดฝาด บำรุงหัวใจค่ะ ใส่สรรพคุณลงไปด้วยค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ต้องการสีสันหรือว่าเพิ่มสรรพคุณอะไรก็ เราก็ใช้แค่นี้พอค่ะ มะเม่าอย่างเดียว ต้มค่ะ ให้เดือดสุกเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราใช้ 300 กรัมค่ะ ไม่ใช่ 300 กรัมค่ะ 500 กรัมค่ะ วันนี้เน้นหวาน วันนี้ใช้ 500 กรัมค่ะ พูดผิดนะคะ ไม่เป็นไร พูดผิดก็พูดใหม่ได้ ค่ะ วันนี้ 500 กรัมกับน้ำ 2.5 ลิตรค่ะ อันนี้หม้อเล็กๆนะคะ ไม่ใช่หม้อใหญ่นะคะ ต้มสุกเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมากรองใส่ภาชนะเลยค่ะ กรองค่ะ กรองเอาเศษของหมากเม่าแล้วก็เอาแก่นฝางออกค่ะ อันนี้เราต้มจนสุกเปื่อยนะคะ ใครไม่ต้องต้มสุกเปื่อยขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถดื่มเป็นน้ำผลไม้ได้เลยค่ะ เป็นน้ำหมากเม่าค่ะ น้ำหมากเม่าหวานๆค่ะ แต่ถ้าเราทิ้งหมักกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำไวน์ค่ะ เราก็จะแยกกากเอาออกจากในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ออกจากไวน์ค่ะ ถ้าเราไม่ต้มนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมหัวเชื้อยีสต์อะไรเลย ก็ปล่อยให้เขาหมักค่ะ ใส่แค่น้ำตาลลงไป เติมน้ำแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ 3 สัปดาห์นะคะ ก็สามารถดื่มได้ แต่วันนี้เราต้มนะคะ เชื้อธรรมชาติของเขาก็ตายหมดแล้วนะคะ นี่กรองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมหัวเชื้อยีสต์ค่ะ อันนี้ดื่มเป็นน้ำหวานได้เลยนะคะ เติมน้ำแข็งลงไปค่ะ อร่อยมาก นี่คือหัวเชื้อยีสต์ธรรมชาตินะคะ เราใช้หัวเชื้อจากการหมักน้ำหมักขนุนค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมักขนุนนะคะ เป็นไวน์ เป็นมีออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เขาจะมีหัวเชื้อยีสต์อยู่ในนี้ค่ะ กำลังหมักนะคะ เราก็จะตักเอาน้ำ ยีสต์ก็จะอยู่ในน้ำค่ะ น้ำหมักตัวนี้นะคะ น้ำดำๆนั่นก็คือน้ำหมักเม่าที่เราเทออกเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะตักน้ำหมักที่มีหัวเชื้อหมักไวน์อยู่ในนี้นะคะ ใส่ลงไป อันนี้คือน้ำหมักขนุนนะคะ เราสามารถทำเองได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อหัวเชื้อยีสต์มาทำไวน์นะคะ หมักธรรมชาติเลยก็เป็นยีสต์ได้ ก็เป็นการหมักไวน์ได้เช่นกันค่ะ เราก็จะมีการทำหมักเม่าโดยที่ ใช้หัวเชื้อยีสต์จากการหมัก หมากเม่าของเราอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ไม่ต้องต้ม แล้วก็ใช้ยีสต์จากการหมักเม่าได้เลย แต่วันนี้เราต้มค่ะ เราทำสองแบบค่ะ ต้มแล้วก็ใช้ยีสต์ธรรมชาติจากการหมักผลไม้ชนิดอื่นมาเติมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำหมักขนุนนะคะ ที่มีหัวเชื้อหมักไวน์อยู่ในนี้ด้วย นี่ค่ะ เติมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักทิ้งไว้ค่ะ ให้เขาเป็นไวน์หมากเม่าค่ะ ที่หอมอร่อยชื่นใจค่ะ ดื่มไม่ต้องดื่มเยอะนะคะ ดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพค่ะ ใครชอบที่ไวน์ที่มีออกรสหวานนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์ 3 สัปดาห์ก็ ใช้เป็นไวน์ดื่มได้เลยค่ะ แต่ใครชอบไวน์ที่มีรสออกเปรี้ยวก็หมักไว้นานหน่อยนะคะ ประมาณ เดือนหนึ่งขึ้นไปค่ะ ถึง 3 เดือนนะคะ เปรี้ยวได้ที่เลยค่ะ เนี่ยเริ่มหมักแล้วค่ะ นี่คือยีสต์ที่เกิดจากการหมักนะคะ หมักไวน์ที่เราเติมหัวเชื้อจาก น้ำหมักขนุนลงไปค่ะ เริ่มเป็นฟองหายใจกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือหัวเชื้อที่เกิดจากการหมักไวน์หมากเม่าค่ะ เนี่ยเราสามารถต่อเป็นหัวเชื้อได้อีกนะคะ แต่ไม่ต้องต่อก็ได้ค่ะ หมักเองแป๊บเดียวก็ได้หัวเชื้อในการหมักไวน์ได้แล้วค่ะ เราก็จะตักทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำยากอะไร ในรอบการหมักนี้นะคะ เราใช้น้ำตาล ประมาณ 500 กรัมนะคะ ก็จะใช้เวลาหมักนิดนึงเพื่อให้ความหวานเขาลดน้อยลงค่ะ บังเอิญพลั้งมือลงไปค่ะ จากจะเติม 300 เป็น 500 กรัมค่ะ ลืมว่าตัวเองตวงน้ำตาลทรายไว้ 500 กรัม แต่ใจบอกว่า 300 ก็ใส่ไปหมดเลยค่ะ 500 กรัมไม่เป็นไรค่ะ ให้เชื้อยีสต์เขาได้กินอาหารมากๆ เกิดการหมักมากๆค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 4 สัปดาห์นะคะ 1 เดือนนะคะ เราก็จะได้ไวน์ที่ ออกหวานเล็กน้อยนะคะ กำลังอร่อย หวานมีแอลกอฮอล์ค่ะ สีสวยมากค่ะ นี่คือผ่านไปแล้ว 4 สัปดาห์นะคะ ถ้าใครชอบรสชาติที่มีความหวานในช่วง 4 สัปดาห์ หรือว่าช่วงที่ตัวเองต้องการแล้ว ก็นำไปต้มค่ะ ต้มเพื่อหยุดรสชาติไว้ที่ตรงที่เราชอบค่ะ เพื่อเชื้อจะได้ไม่ต้องทำงานต่อค่ะ ถ้าเราทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ เชื้อก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆ จนเกิดความเปรี้ยว ในอาจจะเป็นรสชาติที่เราไม่ชอบค่ะ เราชอบรสชาติที่ระยะการหมัก กี่สัปดาห์กี่สัปดาห์นะคะ เราก็ต้มเลยค่ะ หยุดหัวเชื้อไว้ตรงที่รสชาติที่เราชอบค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไวน์หอมหวานชื่นใจค่ะ ในส่วนตัวชอบมีความหวานเล็กน้อยนะคะ ไม่ชอบที่รสชาติที่มันจัดจ้านกว่านี้นะคะ เราก็จะหยุดหัวเชื้อค่ะ นี่คือเทโชนะคะ เทโชพร้อมเสิร์ฟค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไวน์ทั้งหมดที่ได้ใน 4 สัปดาห์ของเรานี้ไปต้มนะคะ เพื่อเก็บรสชาติที่อร่อยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ให้หมักต่อค่ะ แต่วันนี้กำลังอร่อยเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ หอมหวานชื่นใจ มีประโยชน์ด้วยค่ะ อย่าดื่มมากนะคะ เอาแค่เป็นยาค่ะ สำหรับไวน์หมากเม่าในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Bio Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ